เกือเป็ดเกือไก่ยามเช้าพี่น้อง เหมือนเดิมทุกวันนะ อยู่กับเป็ดกับไก่เนาะ เป็ดก็บ่หลายช่วงนี้พี่น้อง แต่ไก่ <laughs> บ่แม่นไก่บ่จิตเด้ ไก่หมู่ มันมาไล่ไก่บ่จิต ไล่เป็ดบ่จิต เป็ดก็ยังเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินเลี้ยงหลายก็ได้ บ่มีเงินซื้อฮำ เป็ดน้อยก็หกเจ็ดโต เลี้ยงบ่หลาย บ่ไหวฮำ บ่ไหวหัวอาหาร ช่วงนี้มันก็อาหารแพง หัวอาหารมันแพง ฮำก็แพง ไม่มีตังค์ครับ ช่วงนี้ก็จน สายลมก็จนพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินเนาะ เงินบ่พอ เงินเดือนก็บ่ค่อยหลาย ใส่หั่นใส่นี่ก็เบิดไปแต่ละเดือน ก็อยากเลี้ยงคือว่าหั่นแหละ มันคือเลี้ยงอะ บ่เลี้ยงก็จั่งใด เลี้ยงพอได้แยงแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย จำเป็นมาก็พอจะได้แก้ไขหั้นนะ เป็ดน้อยพี่น้อง ในสุ่ม เจ็ดโต เป็ดน้อยกันแก้งๆ อยู่นะ <laughs> จ่อยแก้งๆ อยู่ บ่ค่อยมีเงินซื้อหัวอาหารให้มัน เกือแต่ฮำ เป็ดน้อยก็ได้ เกือฮำแหน่ หัวอาหารแหน่ บากันปนกันไป มันก็เลยอยากจะจ่อยเป็ดน้อยก็ แต่เป็ดใหญ่นี่ปล่อยมันเด้ มันหากินขี้กระดอกขี้กระเดือน ยามฝนตกมันก็เลยตุ้ยหน่อยหนึ่งช่วงนี้ ด้านนี้ก็เป็นอ่างเลี้ยงกบพี่น้อง บ่แม่นกบบ่จิตดอก กบรวม กบรวมอยู่ที่หอพักนะ เป็นกบรวม กบหยังรวมนะ อันนี้เป็นลูกมัน เห็นไหมพี่น้อง ไข่นะ อันนี้เป็นไข่กบพี่น้อง เบาะออกมาเป็นลูกฮวก พี่น้องจะเห็นเป็นไข่ จะเป็นไข่มัน มันบ่เห็นดอก ในกล้องมันจะบ่เห็น มันจะจับอยู่ตามแยง ตามผาแยงพี่น้อง เป็นกบ มันจะเป็นปลาดุกพันธุ์ เลี้ยงอยู่ที่หอพักทุกคน ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกพันธุ์ยังน้อยๆดอก บ่ทันใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง บ่ทันใหญ่ปานใดดอก แต่ว่าเป็นอันนั้นมาเลี้ยง อันนี้กบตัวนี้ใหญ่ เริ่มใหญ่พี่น้อง กบรวมพี่น้อง กบนี่มันสิบ่ค่อยย้านกล้องนะพี่น้อง มันโดดใส่กล้อง เอากล้องไปใกล้มันโดดใส่เลยนะพี่น้องเอ้ย หรือเฮาเดมือไปใกล้ๆ มันจะโดดใส่เลยพี่น้อง เด้อ ให้ดีพี่น้อง มันโดดใส่นะ มันโดดใส่ มันโดดใส่เลยพี่น้อง ไผย้าน ไผว่าที่ย้านกบนี่ นี่พี่น้อง มันคาบมือผมพี่น้อง โอ้ย ไหวแล้วพี่น้องเนาะ กบอันนี้มันโดดใส่เจ้าใดพี่น้องเอ้ย บ่อยากไหวเนาะ เนี่ย มันมานี่พี่น้องเด้อ มันสิโดดใส่มือเด้อ เด้ๆ พี่น้อง มันโดดใส่มือเด้อกบนี่ฮะ กบเลี้ยงคนนี้นะ เด้ๆ มันโดดมา ให้มาบ่พี่น้อง มันโดดมา เบิ่งเด้อพี่น้อง มันโดดใส่มือ มันโดดคาบมือเลยพี่น้อง นะ โอ้โห มันโดดใส่ บ่ไหวพี่น้อง มันย้าน บ่จิตเองก็เสียวคือกันนะ มาคาบมือ โดดคาบมือกบ จักแม่นมันเป็นจังได๋ กบเลี้ยง กบเคยเกือ นั่นแหละ เคยเกือแล้วมันจะโดดคาบมือเลยพี่น้องเอ้ย บ่ โดดคาบ ต้องแดง ต้องแดงใส่มือเจ้าได้ ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วเด้ เห็นบ่ กบพี่น้อง พาเบิ่งกบยามเช้า บรรยากาศยามเช้านะทุกคน เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกพี่น้องเนาะ ฝนตกแฮงแต่เมื่อคืนพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้าตอนเช้าๆ เนาะ หลังฝนเซา ฝนเซาตกเมื่อคืน เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เปียกเนาะ นี่ก็เปียกนี่ เห็นบ่นี่ เปียกเปื้อนไปหมดเลยนะ โอ้ แต่ขี้ตมติดตีน เช็ดออกก่อน เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เป็ดก็เกือเรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้ เป็ดน้อย เป็ดน้อยแต่มันก็บ่ค่อยตุ้ย กินแต่ฮำมันก็เลยบ่ตุ้ยพี่น้องเอ้ย เป็ดน้อยก็ได้ เพราะว่ามัน บ่าวจิตเองก็บ่ค่อยจะมีเงินซื้อให้มันปานใด ซื้อได้โดนเทื่อหนึ่งมาป่นใส่เอากับฮำหั้นแหละ เกลือมัน เกลือแต่หัวอาหารหลายก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย เงินไม่ค่อยเยอะ เงินน้อย เงินน้อย วาสนาของสายลมหรือว่า <laughs> บ่าวจิตก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยจะมีตังหลายปานใด มีน้อยหนึ่งพอได้แก้ไข มันปล่อยก่อน เกลือแล้วปล่อยก่อน มุ้ง ต้องได้เอามุ้งกวบไว้ เปิดออกก่อน มีเท่านี้แหละเป็ดกับพี่น้อง บ่หลาย เด้ คือเห็นเป็ดน้อยกันจ่อยกินแข้งอยู่ <laughs> นั่นแน่ เงินบ่พอแน่ ซื้อหัวอาหารให้มันก็ได้ มาตัวใหญ่ก็มาญาดกินหัวอาหารเป็ดน้อยอีกแล้ว มันอิ่มแล้วใช่ไหมเนาะ มันคงจะอิ่มแล้วแหละ ตัวใหญ่กินใส่ก็บ่พอ เกลือ จะได้ก็ไปเสาะใจแล้วนี่ พาเบิ่งบรรยากาศเป็ดไก่เนาะพี่น้อง ยามเช้า เป็ดไก่ปูปลากบหอยไปเรื่อยๆ น้ำมันรถก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สิออกเมือเฮือนแต่ละเทื่อนี่ก็คิดอุกพี่น้อง สิออกไปไสก็ได้เนาะ คิดอุกว่าเฮาสิไปใส่น้ำมันจักสิมีบ่อยู่ปั๊ม ก็มันน้ำมันขาดปั๊มพี่น้อง เงินก็พอมีอยู่ดอก แต่ว่า 10,000 นี่ก็บ่สามารถใช้ได้แล้วทุกมื้อนี้ มันแพงเนาะ น้ำมันแพง สิต้องใส่ 20,000 เขาใส่ให้ก็ได้ ปั๊มก็ได้ ไม่มีตังค์คือบ่าวจิตนี่ก็อุกใจคือกันแหละพี่น้อง <laughs> ไปไสก็ยากช่วงนี้พี่น้อง ออกเมือเฮือนอยู่ทางแบกนี่ก็ยังคิดอุกล่ะ มันน้ำมัน ย้านมันน้ำมันบ่ฮอดเนาะ แต่ก่อนถ้าว่าใส่ 10,000 นี่ 2-3 มื้อเที่ยวเด้ เมือเฮือน แต่ว่าช่วงนี้โอ้ย 20,000 เขาใส่ให้ 10,000 เขาใส่บ่ได้ น้ำมันแพงอย่างมากเลยช่วงนี้ทุกคน อะไรก็ฝืดเคืองไปหมดเลยเนาะ บรรยากาศยามเช้าใช่ไหมครับพี่น้อง อยู่ที่หอพักของสายลมนั่นเองพี่น้อง หลังจากที่ตื่นขึ้นมาเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกนอนม่วนเติบคืนนี้พี่น้อง ฝนตกตอนกลางคืนก็ดีคือกันนะพี่น้องเนาะ มันตกกลางคืนเฮาก็ กลางเว็นเฮาก็สะดวก ไปไสมาไสก็สะดวก มันตกแต่กลางคืนนะพี่น้อง <laughs> แต่อาจจะบ่ถืกใจนักท่องราตรีปานใดเนาะ นักท่องราตรีฝนตกฮำกลางคืนเขา แต่ว่าจิตเองนี่บ่แม่นคนท่องราตรีปานใดพี่น้อง เป็นคนที่ว่ามันใกล้ยามแล้วพี่น้องเนาะ ใกล้ยามหลิ้นแล้ว เฒ่าเติบแล้วเนาะ 30 กว่าแล้ว คือว่าแหละ ก็เลยว่า นอน ค่ำมาก็นอน บ่มีเงินแน่พี่น้อง บ่มีเงินไปหลิ้นไปท่ຽว <laughs> ประหยัด ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เป็นคลิปยามเช้านะพี่น้อง อยู่ที่หอพักนั่นเองนะทุกคน จั่งใดก็อย่าลืมพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืม พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม ถ้าว่าพี่น้องท่านใดบ่ทันกดซับสไครบ์ให้กับบ่าวจิตก็อย่าลืมแน่พี่น้อง ช่วยกดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้แน่เนาะ กำลังใจให้กับสายลมแน่เด้อพี่น้องเด้อ สายลมถิ่นเซโนแชนแนลพี่น้อง ช่องน้อยๆ นะ เป็นช่องน้อยๆ ที่ว่ายอดวิวก็บ่ทันหลายดอกเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สิได้จบคลิป คลิปนี้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอขอบใจทุกๆ การติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย